เช้านี้ที่สดใสค่ะ ที่ไร่แพรวาอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
นุเจ้าลองซีมไปน่ะ
ดูบรรยากาศดีดี
เออเอามากินกับอะโวคาโด อืมนั่นแหละ
หมดไปครึ่งลูกละ
ดูค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่อันนี้นะ
อร่อยมาก
ที่ก่อยเห็ดมาสาดกล้วยนะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ดูค่ะบรรยากาศของพวกเรา ส่วนมากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ สวตื่นแต่เช้า เอ๊ะอาหารการกินป้าต่อยกินยังเนี่ย
อืมอะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดสดสดจากสวน อันนี้อะไรคะ
สดอะโวคาโด
สดสดเลย
แปรรูปและสด
โอ้ <laughs> แปรรูปแล้วสดสดเนี่ย อันนี้อันนี้ไข่
ไอเบ้ไอเบ้เอาโค้กใส่กาแฟเด้อ
ดูค่ะ
อืมว่าบาปไร
ทั้งหมดเนี่ยผลไม้แก้วมังกรสดสดจากสวน
เราเราสดสดเลยก็หอมดีอะเนี่ยไม่ไม่ต้องนั่นก็ได้เอาไม่ต้องรอ
ดู เจ้าบ้านนี่ present เยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดให้เลือกสรร
เอาอย่าง โคกใส่กาแฟแล้ว
เอบาริสต้าค่ะกำลังล้างจานอยู่
ร้านโกบอกกาแฟ
<laughs> เออฝั่งนี้ล่ะคะ
อ๋อ อันนี้ทานอะโวคาโดสดค่ะ อร่อยมาก มีกล้วยต้ม กล้วยน้ำว้าห่าม มีหลายหลายชนิดเลยค่ะ
โอ้ ว้า
อันนี้อะโวคาโดปั่นทาขนมปังโฮลวีต
ว ว้าว
ค่ะ
ดีจังเลย
สุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะเยี่ยม
สุขภาพดีไม่มีขาย มีที่ไร่แพรวาค่ะ ใครอยากรับประทาน healthy food homemade อาหารปลอดสารพิษ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศเขา ดื่มด่ำกับบรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ป้าดเบิ่งดูสะอ่อนเนาะ นี่เมื่อคืนพี่เอนอนเป็นยังไงบ้างคะนอนเต็นท์
เต็นท์นุ่มมาก
ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเจ๊ก็ยังมีเสียงเลยมันยังไม่คุ้นเสียงอ่ะเสียงกบเสียงเขียดเสียงธรรมชาติอ่ะ
เออ โอ้โห <laughs> ไม่คุ้นเสียงธรรมชาติ
ข่อยยังรับเออข่อยยังไม่ค่อยรับไปไหน
อืม ไม่ใช่เสียงนกกุ๊กกู
ยังไม่คุ้นเสียง
เออยังไม่คุ้นเสียง
แรกกับคู่เนี่ย
กิจกรรมในวันนี้ของกลุ่มพวกเรานะคะ ทางเจ้าภาพหรือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาวางแผนไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ว่าตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาทำอาหารเช้ารับประทานอาหารเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อย เขาจะพาไปทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูค่ะ ว่ากิจกรรมแรกหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ พวกเราจะทำอะไรกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งของพวกเราในวันนี้ก็คือไปถ่ายรูปค่ะ ซึ่งเจ้าภาพเขาบอกว่า จุดเนี้ยเป็นไร่แพรวาอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็วิวสวยมากถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ พอเราไปถึงแล้วถึงกับร้องว้าวเลย สวยจริงๆนะคะ สวยสมกับคำร่ำลือจริงๆ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศที่พวกเราถ่ายรูปกันนะคะ แล้วจะรู้ว่าพวกเราชอบการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ โหลังจากเดินชมรอบๆบริเวณวัดแล้วก็ถึงเวลาเพลค่ะ พวกเราก็มาร่วมถวายภัตตาหารเพลและถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือแห่งนี้นะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ไปต่อที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ไปไหว้พระขอพรที่วัดเนรมิตวิปัสสนา แล้วก็ที่พระธาตุศรีสองรัก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ต่อจากนั้นพวกเราก็จะขับรถไปที่บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งบ้านไฮตากเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกจุดหนึ่งของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากนะคะ อากาศเย็นสบายค่อนไปทางหนาว คนที่นิยมชมชอบป่าเขาลำเนาไพร ชมวิวภูเขา ชมวิวทะเลภูเขา ชมวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าลับภูเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะถูกอกถูกใจจุดนี้มาก ส่วนพวกเรานะคะ เป้าหมายก็คือจะไปร้านกาแฟที่ชื่อว่าคาเฟ่เดอะไฮตาก ซึ่งจุดนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ที่สูง มองลงไปเห็นวิวด้านล่างสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากที่บ้านไฮตากค่ะ ต่อจากนั้นพวกเราก็ไปรับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารลาคำวัน ซึ่งเพื่อนเราได้จองโต๊ะไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็สั่งอาหารมารับประทาน พอรับประทานอาหารค่ำเสร็จสรรพเรียบร้อย เดินออกมาพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปพอดี ก็ได้ชมวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยๆ ที่บ้านไฮตาก อำเภอภูเรือจังหวัดเลย แล้วก็ขับรถกลับไร่แพรวานะคะ ก็เป็นอันว่าทริปของพวกเราที่อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้ายในวันนี้จบลงไปด้วยดีนะคะ โปรแกรมแน่นเต็มที่ แล้วก็ได้เที่ยวอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ชมสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจหลากหลายสถานที่ในวันเดียว คือทริปหนึ่งวันสองอำเภอนั่นเองนะคะ กลับมาบ้านพักก็มาทำกิจกรรมส่วนตัว หลังจากนั้นก็ร้องเพลงร้องคาราโอเกะก่อนเข้านอนกันค่ะ
นี่คือไฮไลท์ของเมืองเลยนะคะ เห็ดหอมค่ะ
เอาไม่มีนั่นเหรอ
อ๋อค่ะ ผัดเห็ดหอมน้ำมันหอยนะคะ
กับผัดผักกูดค่ะ ที่นี่ก็ไฮไลท์
ผักกูดน้ำมันหอยค่ะ
อ่า present ต่อค่ะจาเล็ก
ค่ะ
อันนี้หมูแดดเดียวค่ะเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว
อันนี้ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวค่ะ อืม
อ๋อเนี่ยมันคือแบบแบบ
ต้มปลาต้มปลามีมี